แซ่บ พลาซ่า
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ พวกเราแซ่บพาซ่า
แซ่บพาซ่ารายการนี้ถ่ายทำภายใต้มาตรการของ Universal Prevention ครับ
และมีมาตรการป้องกันความเสี่ยงสำหรับกลุ่มเสี่ยง 608 อย่างเคร่งครัดค่ะ
พวกเราทำการถอดแมสตอนอยู่ในรายการจบรายการใส่แมสตามปกติและทีมงานทุกท่านใส่แมสทุกคนเลยครับ
พวกเราทุกคนนะคะได้ตรวจ ATK ผลเป็นผ่านเรียบร้อยกันทุกคนค่ะ
วันนี้คุณแพมมีอะไรมาแจกไปชมกันเลย
วันนี้รอแจกของรางวัลเหมือนเดิมเลยนะคะเป็นเครื่องทำน้ำแข็งค่ะใครอยากจะลุ้นรับของรางวัลดีๆแบบนี้นะคะสแกน QR Code ตรงนี้เข้ามาส่งชื่อนามสกุลมาได้เลยค่ะส่วนวันนี้จะพาไปกินอาหารจีนเก่าแก่ย่านปิ่นเกล้าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ไทยแซ่บ
จัดเต็มความอร่อยทุกเมนู ชูคุณภาพวัตถุดิบแบบเน้นๆ กับร้านซ้งปิ่นเกล้า ภัตตาคารอาหารจีนสูตรเก่าแก่ที่เปิดมาแล้วกว่า 40 ปี ตั้งอยู่เชิงสะพานพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้อยู่ที่การคัดสรรวัตถุดิบคุณภาพ มาปรุงแบบร้อนๆ จานต่อจาน ส่วนน้ำซุปก็เคี่ยวนานกว่า 10 ชั่วโมง เมนูแนะนำกระเพาะปลาผัดแห้ง กระเพาะปลาแท้ๆ มาพร้อมเครื่องแน่นๆ หรือจะเป็นขาห่านอบบะหมี่ ขาห่านเปื่อยนุ่ม ส่วนบะหมี่ก็ผัดจนเข้มข้นหอมอร่อย ยังมีก้ามปูผัดพริกเผา ข้าวผัดรวมมิตร ปอเปียะกุ้งและแห่กึ้นทอด ส่วนหูฉลามน้ำแดง เฮียซงก็ปรุงร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟกันหน้าร้านหม้อต่อหม้อแบบนี้เลยล่ะค่ะ และจะมีเมนูอะไรอีกบ้างไปชมในรายการกันเลย
ตอนนี้เราอยู่กับคุณตุ๊กตาค่ะทายาทรุ่นที่2ร้านซ้งปิ่นเกล้าค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีครับคุณตุ๊กตา
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยฮะเมื่อกี้ใครอยู่ใน VTR ฮะตกใจมากเลย
ดิฉันเอง
อ๋อนี่คุณเองเหรอ
ไปกินมาเลย
โอ้ยงั้นต้องถามก่อนเลยว่าเอกลักษณ์ของซ้งปิ่นเกล้าคืออะไรครับ
อ๋อซ้งปิ่นเกล้าก็คือเป็นร้านอาหารจีนแต้จิ๋วสูตรดั้งเดิมที่เปิดมาแล้ว50ปีค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลย
โอ
โอ้โหนาน้มาก
ใช่
เป็นจีนของอะไรครับ
แล้ว
เป็นจีนแต้จิ๋ว
แต้จิ๋ว
แต้จิ๋วใช่ไหมครับ 50
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ปีอืม
วันที่ฝนไปเนี่ย เฮียซงยังทำให้กินอยู่เลย
อืม
แล้วอย่างนี้เมนูเด็ดที่เวลามาที่ร้านไม่สั่งไม่ได้ล่ะคะ
อ๋อ
เมนูเด็ดก็จะเป็นสูตรน้ำแดงของทางร้านเราอย่างอันนี้จะเป็นหูฉลามน้ำแดงค่ะกระเพาะปลาน้ำ
ครับ
อ๋
แดง เพราะว่า
อืม
อ
น้ำซุปเราก็จะเคี่ยวเกิน10ชั่วโมง
โอ้โห
แล้วก็มีส่วนผสมของหมูสามชั้นแล้วก็ซี่โครงไก่แล้วก็มีเฮียเล้งค่ะ
อันนี้สูตรผสมของน้ำแดง
ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวชิมนิดนึงป๊อปปี้ตักไปส่วนพี่เดี๋ยวตักเข้าปาก
ดี ได้เลยขอดูหน่อย โอ้โฮเดี๋ยวนะแล้วด้วยการที่เขาต้องเคี่ยวอะไรยังไงบ้างเหรอครับอันนี้
เคี่ยวก็จะมีโครงไก่แล้วก็ซี่โครง เกี่ยวกับหมูสามชั้นแล้วก็จะมีเฮียเล้งด้วยค่ะ3
เออ
อ
อย่าง
อ๋อื
ม
บางทีเคี่ยวแบบ10ชั่วโมงขึ้นไปจนถึงข้ามวันเลย
โอ้โฮ
โอ้โฮ
ข้ามวันเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าความเข้มข้นใช้ระยะเวลาในการทำไม่ใช่เล่นๆนะครับเนี่ย
ใช
พี่ฝน
อืม่เขาถึงได้ออกมาอร่อยเข้มข้น
อืม
แล้วก็จะมีความเค็มๆหวานๆนะแล้วเวลาคุณผู้ชมคิดดูเวลาเราไปทานร้อนๆที่ร้านน่ะ
ครับ
มันจะแบบอื้อฮือมีความสุขมาก
ค่ะ
ได้ทานกระเพาะปลาน้ำแดงร้อนๆอร่อยๆแบบเนี้ยอุ๊ยดีแต่อีกหนึ่งอย่างที่มาแล้วไม่สั่งไม่ได้เช่นกัน
อืม นะครับ
ค่ะจะเป็นขาห่านอบหมี่ค่ะคือแบบมาทุกคนก็จะสั่งแทบจะทุกคนเลย
อืม
อ
ใช
เนา
า
่
ะ
ขาห่านอบหมี่นะครับ
นี
ขออนุญาต่นะฮะคีบให้คุณผู้ชมดูก่อนนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะดู
คุณผู้ชมต้องดูสีอะคือความเข้มข้นของตัวซอสหรืออะไรสักอย่างที่มันใส่เข้าไปอะมันทำให้แบบรสชาติเขาแบบ โอ้โฮเข้มข้นอร่อยจริงๆเดี๋ยวป๊อปปี้ลองดู
น่ะได้เลยถือว่าดีใจมากๆนะครับที่มีโอกาสได้ลองทานอยากรู้เอาแค่เส้นหมี่ก่อนแล้วกัน
อะลองดูเนาะอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าเป็นแบบใครไปก็ต้องสั่งถูกไหมคะ
ใช่ค่ะนอกจากซุปน้ำ
เนาะ
อื้อฮือ
แดงแล้ว
อาเป็นไงรสชาติคุณป๊อปปี้
อืม
โอ้โฮผมว่า ความเป็นน้ำซอสแล้วกันเนาะมันเข้ากับเส้นบะหมี่มากเลยอะแล้วเส้นบะหมี่ของเขาก็เหนียวนุ่ม
อืม
คือเมื่อกี้ยังไม่ได้ลองทานตัวขาห่านแต่พี่ฝนเคยลองทานแล้ว
ชอบมาก
เป็นยังไงพี่ฝน
โอ้ขาห่านเอาเป็นว่าเปื่อยแล้วเอาเข้าปากนิดเดียวอะมันก็จะแบบละลายนุ่มในปากเราเลยอะ
อืม อื
โอ
มผมถามนิดนึงได้ไหมครับทำไมไม่เลือกเป็นขาเป็ดครับทำไมต้องเป็นขาห่าน
้
มันเรื่อง
มันเป็นสูตรดั้งเดิมใช่ของอาหารแต้จิ๋วใช่
เป็นสูตรดั้งเดิมใช่ไหมครับ อางั้นจริงๆผมก็อธิบายได้ไม่ครบนะอยากให้คุณผู้ชมมาลองทานเหมือนกัน
ต้องลองค่ะถัดไป
อร่อยจริงๆอาถัดมาเลยครับ
ถัดไปจะเป็นเป่าฮื้อเจียนคะน้าค่ะ
หือ
ใช่แล้วก็
นี่คือเห็ดเป่าอันนี้คือหอยเป๋าฮื้อเหรอครับ
หอยเป๋าฮื้อเลยค่ะเป็นชิ้น
ทั้งตัวเลย
โอ้โฮ เพิ่งเคยเห็นว่าหน้าตาแบบนี้นะ เพราะที่ทุกครั้งที่ผมทานจะเป็นหั่นมาให้แล้ว
อา
โอ้ทานคู่กับคะน้าน้ำมันหอยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อืมแล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างด้วยนั่นก็
โอ้โฮ
ก็จะเป็นหน่อไม้ทะเลเจียนคะน้าอันนี้เมนูแบบรสชาติเดียวกัน
คือ เจียนไปเจียนเฉยๆก็
อืม
อา
คือไม่ได้ทำอะไรกับเขามากเขาอร่อยในตัวของเขาเองอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
โอ้โฮดูสิครับคุณผู้ชมผมว่าจริงๆแล้วภัตตาคารอาหารจีนเนี่ยคุณผู้ชมจะต้องรู้จักแน่นอนหลายๆคนจะต้องไปแล้วก็ต้องลองสั่ง
อา
นะครับอาถัดมาตรงจานตรงกลางบ้างอันนี้คืออะไรครับ
ถัดมาเป็นปลาหิมะนึ่งซีอิ๊วนะคะ
โอ้โ
อื
แต่
ม
ฮเราให้ชิ้นเต็มแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ก็จะ ใช่ค่ะคือทำได้หลากหลายเมนูด้วยก็จะมีนึ่งบ๊วยก็ได้หรือว่า
น่า
อืม
จะเป็นทอดก็ได้นะคะ
โอ
อ๋อแล้วอันนี้คือเป็นอะไรครับ
๊ ย
อันนี้จะเป็นนึ่งซีอิ๊ว
ราดซีอิ๊ว นึ่งซีอิ๊ว
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ทำได้ทั้ง 3เมนูนะสามารถเลือกได้อีก
ดูสิ อืม วัตถุดิบเขาดีไงมันทำอะไรมามันอร่อยหมดเลยอะ
อืม จริงคือผมบอกเลยว่า
อืม
ที่บ้านชอบทานแบบนี้มากชอบมากๆแต่ว่าฝั่งนู้นบ้างพี่ฝน
อ่ะ ฝั่งนี้สักนิดนึงค่ะ
ทางนี้อย่างอันนี้จะเป็นผัดหมี่รวมมิตรนะคะ
ค่ะ
ทางร้านเราก็จะให้เครื่องจัดเต็มแบบนี้เลย
ครับ
เต็มมากทั้งกุ้งทั้งหมูแดงโอ้โห
อืม มี
มีปูด้วยไหมคะ
จะมีปูด้วยค่ะ
เนาะโอ้โห
ไข่ปูด้วยเหรอครับอันนี้ก็คือจานหนึ่งเสิร์ฟใหญ่ๆแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใส่ครบ
ใช่ค่ะอันนี้จะอยู่ที่ประมาณ300ขึ้นไป
อาแต่เรา
อื มแสดงว่ามีจานใหญ่กลางเล็ก
ใช่ค่ะ
แล้วแต่ส่วนใหญ่ไปเป็นครอบครัวอยู่แล้วเวลาทานอาหารจีนเนาะ
อ๋อ อืม ครับผม
ถัดมาค่ะอันนี้เป็นก้ามปูเน้นๆเลย
ถัดมาก้ามปูแล้วก็กรรเชียงปูอันนี้เป็นเมนูพริกไทยดำค่ะ
อ๋อโอ้โฮเดี๋ยวนะนี่ปูฟิตเนสกี่วันครับทำไมกล้ามใหญ่ขนาดนั้นครับ
อื ม
ผม <chuckles> ผมแพ้เลยครับเนี่ยทำไมมันโอ้โฮกล้ามปูเขาใหญ่มากนะ
ป๊อปปี้แพ้เลย นะแล้วให้มาทั้งก้ามแบบนี้นะอันนี้ฝนไปทานที่ร้านมาแล้วคือต้องบอกคุณผู้ชมมันจะมีความแบบเผ็ดของพริกไทย
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบแหมดีมากร้อนๆนิดนึงแล้วปูนี่แบบสด ดี
พูดเสียผมน้ำลายไหลเลยทีเดียวเชียวนะอาถัดมาหน่อยครับด้านหน้านะนิดหนึ่ง
ด้านหน้าจะเป็นเมนูกุ้งค่ะอย่างอันนี้จะเป็นกุ้งผัดผงกะหรี่
อา
อืม นะครับแล้วก็มีอะไรครับข้าวผัดด้วยไหมครับข้างๆโอ้
ข้าวผัดรวมมิตร
ข้าวผัด
เครื่องก็จะแน่นเช่นกัน
รวม อา
อ๋อเครื่องมันจะเน้นมากๆเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่
ด้วยความที่ข้าวเขาจะแห้งหน่อยหนึ่งใช่ไหมครับการผัดก็เลยทำให้ข้าวร่วนแล้วก็พอดี
ค่ะ
กลิ่นมันจะหอมกลิ่นกระทะด้วยนะ มันเป็นแบบเหมือน
อืม
signature ของที่ร้านเขาเลยอะมันจะเป็นอย่างเงี้ยข้าวมันต้องแห้งๆไม่แบบไม่แฉะ
ครับ เออถัดมานี่เป็นกุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
อันนี้กุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ
เหรอครับ โอ้โฮดูสิปกติถ้าทานที่ร้านจะเป็นหม้อดินไหมครับหรือยังไงครับ
จะเป็นหม้อดิน
อาจะเป็นหม้อดินใช่ไหมื
อ ม
โอ้โฮดูสิ ทั้งเส้นเอยทั้งอะไรเอยน่าทานมากนะครับแต่พอทานของคาวกันจนอิ่มแล้วของหวานล่ะครับที่ร้านมีอะไรบ้าง
ของหวานจะมีเป็นแปะก๊วย แล้วก็แปะก๊วยนมสดแปะก๊วยรังนก
ค่ะ อา
แล้วก็จริงๆจะมีเป็นของทอดด้วยนะคะมีปอเปี๊ยะแล้วก็แหกกึนด้านหน้า
อืม
อันนั้นจะ
อ๋อ
อืม
ทำวันต่อวันด้วยก็ จะเป็นกุ้งเน้นๆเป็นตัวๆเลย
อันโอ้โฮบอกเลยว่าอร่อยมากอันปอเปี๊ยะกุ้งอะเนาะโอ๊ย
โอ้โฮ
ใช
ข้างในแบ่บมันไม่ได้มีแค่กุ้งอะมันเหมือนมีหมูสับหรืออะไรไม่รู้อยู่ข้างในอะคือเรากินไปเราก็ไม่รู้นะแต่มันอร่อยมาก
มีผสมกัน
อืม
กินร้อนๆนี่คือกรอบนุ่มดี
ผมพูดได้คำเดียวว่าจะไปทานคนเดียวไปทานเป็นคู่หรือไปทานเป็นครอบครัวผมว่าเหมาะสมหมดเลยนะเพราะว่าอาหารเขาครบทุกอย่างเลย
ใช่
ที่ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ที่ร้านจะตั้งอยู่บนเชิงสะพานพระปิ่นเกล้าค่ะ
อืม
อยู่ใกล้กับโรงเรียนวัดดุสิต
อ
ครับ
อันนี้คือจุดสังเกต
า ค่ะ แล้วเห็นบอกมีโพรโมชันมาฝากคุณผู้ชมด้วยใช่ไหม่คะ
ใช
ค่ะถ้าทานที่ร้านแล้ว แจ้งว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าเนี่ยทางร้านเราก็จะให้ไปเลยเป็นแปะก๊วยนมสด1ที่ต่อ 1โต๊ะ
บอกว่า แซ่บพาซ่า โอ้
อา
โอ้โฮนะครับ
ส่วนกลับบ้าน
ส่วนกลับบ้านโปรโมชั่นของทางร้านก็จะเดือนกันยายนนี้
ครับ
สั่ง 2,000 บาทขึ้นไปจะส่งฟรี บนกรุงเทพและปริมณฑลเลย
อ๋อเผื่อแบบว่าไม่ได้ออกจากบ้านไม่เป็นไรโทรสั่งเลยเบอร์อยู่หน้าจอแล้วนะคะคุณผู้ชมรับรองว่าถูกใจแน่นอน
โอ้โฮ ครับ ใช่โพรโมชันเขาก็ดีจะทานที่บ้านก็รสชาติเหมือนทานที่ร้านแหละอร่อยเหมือนกันวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับคุณตุ๊กตาครับ
อืม ขอบคุณนะค
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ะ
ะ
ครับ ช่วงหน้าครับผมพี่เชนมีโปรโมชั่นจากโกคาเวียร์มาฝากคุณผู้ชมด้วยส่วนใครที่อยากจะลองชิมปลาส้มฟักแต่ใช้เป็นปลาแซลมอนนะจ๊ะจะเป็นยังไงพักสักครู่ครับ
อุ๊ย
แซ่บ พลาซ่า แซ่บ พลาซ่า
โอ้โห ช่วยกันแซ่บในวันนี้นะคะ ใครที่ชอบกินปลาส้มกับข้าวสวยร้อนๆ บอกเลยว่าห้ามพลาด เพราะปลาส้มวันนี้เป็นปลาส้มที่ทำจากปลาแซลมอน
อุ๊ยไม่เคยเห็น
โอ้โห ครั้งแรกเลยจริงๆ แล้วจะบอกว่าข้อดีของปลาแซลมอนแล้วเอามาทำเป็นปลาส้มเนี่ยนะ
อืม
คือปลาแซลมอนน่ะด้วย nature ของเขามันจะมันๆและที่สำคัญคือก้างเขาน้อยกว่า
ค่ะ อ๋อ
เนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะมีก้างคอยกวนใจเลยเวลากินไปนะมันของปลาแซลมอนโดยเฉพาะส่วนของท้องเขาอะ
อืม ค่ะ
จะอร่อยมากๆแต่วันนี้ต้องพิสูจน์แล้วล่ะพี่ฝนว่ามันจะอร่อยจริงๆหรือเปล่า
อุ๊ย ได้เลย อะชิม
ลองชิมดูค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ทอดเรียบร้อยแล้วนะ
อืม
เวลาซื้อไปก็คือเอาไปทอดแบบว่า
อ
ใส่แป้งแล้วก็ทอดน้ำมันได้
ื ม
หรือจะใส่เป็นหม้ออบ ไร้น้ำมันก็ได้
อืม
พี่ฝนเป็นยังไงรสชาติ
มันๆดีแล้วก็
มัน
ชอบตรงที่ มันไม่เปรี้ยวมากไม่เปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวกำลังดีใช่ไหมคะ
เออกำลังดีไม่เปรี้ยวไม่เค็มจนเกินไป
ใช่ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีสารแต่งกลิ่นและรสชาติเลย
อ
คือมันเปรี้ยวแบบธรรมชาติจากตัวข้าวสุกที่เขาผสมเข้าไป
ืม อา
แล้วก็ตัวความเค็มเนี่ยคือจากเกลือทะเลเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีความเค็มและเปรี้ยวที่ว่ากลมกล่อมกำลังดีแต่ถ้าใครช่อบเปรี้ยวๆอ่ะแนะนำว่าซื้อไปปุ๊บ
อื ม ใช
ก็คือเก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งทอด
อา
ยิ่งเราเก็บไว้นานเท่าไหร่มันก็จะเริ่มเปรี้ยวขึ้นเท่านั้นซื้อไปสัก2วันแรกก็ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้
อ๋อ
หลังจากนั้นก็ใส่ตู้เย็นมันก็จะค่อยๆเปรี้ยวแล้วแต่ชอบเลย
ค่ะ อา ค่ะ
แต่ถ้าไม่ชอบเปรี้ยวเอาไปปุ๊บก็คือทอดได้เลยแล้วแต่นะคะ
อ้อ
ตรงนี้แล้วที่สำคัญที่เห็นตรงนี้เขาให้เยอะมากๆเลยนะ วันนี้โปรโมชั่นบอกเลยว่าใครไม่ซื้อพลาด
ขายยังไง
พลาดมาก ปกติ 200 บาทค่ะ แต่ถ้าบอกว่ามาจากรายการแซ่บพาซ่าลดไปเลย 50% เหลือกล่องละ 100 บาท ใครสนใจโทรมาตอนนี้เลย
อุ๊ย
091-006-4124 ค่ะ
โอ๊ยลดเยอะ
ลดเยอะจริงๆ
ดีมากเลยอะ
ต้องรีบโทรมาเลยนะคะ ส่วนวันนี้หมดเวลาในช่วงช่วยกันแซ่บแล้ว แพมลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
มาครับผมโอ้โหถึงช่วงเวลาแจกของรางวัลให้ตัวเรา
คุณผู้ชม
อ๋อให้คุณผู้ชม <laughs> นะ
ตัวเราไม่มีสิทธิ์
ตัวเราไม่มีสิทธิ์นะครับผมนะเราต้องไปซื้อนะครับอ่ะ
จ้ะ <chuckles> วันนี้ผู้โชคดีคือคุณจันทนาค่ะ
นี่นะครับ ผมขอบอกเลยนะว่าใครที่ยังไม่ส่งรีบส่งเข้ามานะครับยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะด้วยวิธีการที่ง่ายมากๆสแกน QR code ครับส่งชื่อนามสกุลเบอร์โทรเข้ามาชื่ออยู่ในกล่องนี้เราล้วงเข้าไปจับได้ชื่อคุณโทรไปแค่รับสายก็รับของรางวัลไปเลยครับ
ค่ะ
หลายๆท่านส่งมาลืมรับสายอดของรางวัล
ไม่ได้นะ
เพราะเราจะโทรแค่ครั้งเดียวด้วยนะฮะอยากให้รับสายในครั้งแรกที่โทรไปเลย
ต้องรับ อืม ใช่เราก็จะให้เวลาประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่าเราก็อยากให้พี่จันทนารับด้วยนะคะไม่ต้องเป็นตัวอย่างของการไม่รับสายจะดีกว่า
นะครับ <laughs> นะครับผมอ่ะซึ่งพอจบจากรายการเราไปนะฮะก็ติดตามนะครับรายการข่าว3สีต่อได้เลยนะครับแล้วก็ละครเย็นนะฮะอ้ายข่อยฮักเจ้าครับ
อาแล้วเดี๋ยว เอาเป็นว่าพี่เขาอาจจะไม่รับป๊อปปี้จับใหม่สิจ๊ะ
มาผมจับได้หนึ่งรายชื่อแล้วครับมา
ค่ะเป็นคุณณฤมลค่ะ
นี่เอานะฮะลุ้นนะครับอย่างที่บอกนะขอแค่รับสายนะครับผมบอกเลยว่ารับสายเนี่ยได้รับไปเลยก็คือเครื่องทำน้ำแข็งนะฮะซึ่งต้องมีติดบ้านไว้เลย
มีติดบ้านไว้ดีใช่
ของเขาดีจริง ใช่ผมบอกเพราะว่าอันนี้เนี่ยฮะสามารถที่จะเติมน้ำง่ายๆแล้วก็รอแป๊บหนึ่งก็ออกมาเป็นน้ำแข็งแล้วสามารถใช้งานง่าย
แล้วที่สำคัญคือมันเติมน้ำแบบน้ำแดงเข้าไปก็ได้น้ำแข็งก็จะออกมาเป็นแบบน้ำแข็งที่เป็นน้ำแดงเลย
ใช่ เอ้ยทำเป็น feel เหมือนไอศครีมเป็นไอติ้มน้ำแข็งอย่างนี้นะน้ำแข็งใสก็ได้เหมือนกัน
ได
ฮัลโหล
รับสาย
รับสายแล้วครับ
สวัสดีค่ะคุณนฤมลโทรจากรายการแซ่บพาซ่านะคะ
ค่ะ
พี่นฤมลอยู่จังหวัดอะไรคะ
นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีวันนี้แจกไปเลยค่ะเครื่องทำน้ำแข็งจากสมาร์ทโฮ
เย
ม
้
พี่จ๋ายินดีด้วยนะคะเดี๋ยวส่งกลับไปให้ที่บ้านเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ นะอย่างที่เราบอกนะครับผมก็จบรายการอย่าลืมติดตามรายการข่าว3สีกันต่อนะครับแล้วก็ละครเย็นอ้ายข่อยหักเจ้าครับ
และคืนนี้ค่ะกับสาบซ่อนรักนะคะ
ใช่วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
วันนี้พวกเราแซ่บพลาซ่าสวัสดีค่ะ
แซ่บพาซ่าสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ
แซ่บ พลาซ่า